วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร โดยนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร หรือ วปอ รุ่นที่ 65 และองค์การจัดการน้ำเสีย สังกัดกระทรวงมหาดไทย ร่วมจัดกิจกรรม เยาวชนรักสิ่งแวดล้อม และกิจกรรมความรับผิดชอบต่อสังคม เนื่องในโอกาสครบรอบ 28 ปี วันสถาปนาจัดตั้งองค์การจัดการน้ำเสีย งานนี้จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน โดยพลตรีภานุพงษ์สุวรรณนุชรองผู้อำนวยการวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร เป็นประธานในพิธีเปิด ได้กล่าวชื่นชมและขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดงานในครั้งนี้ ที่ได้ทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและสิ่งแวดล้อม ด้วยการสร้างความตระหนักรู้ให้ทุกคนที่มาร่วมงาน ได้เห็นถึงความสำคัญของการจัดการน้ำเสีย ที่มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นทุกวัน จากการใช้ชีวิตของประชากรที่เพิ่มขึ้น นับเป็นกิจกรรมที่มีคุณค่าต่อสังคมเป็นอย่างมาก หวังเป็นอย่างยิ่งจะส่งเสริมและสนับสนุนให้มีกิจกรรมดีๆเช่นนี้ต่อไป เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของลูกหลานคนไทยในอนาคตสำหรับบรรยากาศในงาน มีการจัดบูธให้ความรู้เรื่องการบำบัดน้ำเสียและกิจกรรมร่วมสนุกต่างๆ พร้อมมอบทุนการศึกษา มอบอุปกรณ์กีฬา มอบถังดักไขมันให้กับโรงเรียนฤทธิยวรรณาลัย โรงเรียนลาดวินิตบางเขน และโรงเรียนหอวัง ปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตและการแข่งขันฟุตบอลการกุศล
การจัดงานครั้งนี้นะครับ
ก็วัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้นะครับวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรเนี่ยเป็นการองค์กรที่การศึกษาที่มีหลายหน่วยงานทั้งด้านสิ่งแวดล้อมความมั่นคงทางอาหารเศรษฐกิจอาหาร เรามาได้มุ่งหวังว่าจะ ทำให้สังคมดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะสิ่งที่เราเห็นก็คือเรื่องการบริหารน้ำ นะครับน้ำ ในโลก 97% เป็นน้ำทะเล อีกแค่ 1%เท่านั้นที่เป็นน้ำใช้น้ำสอย แต่เป็นน้ำเสียเยอะมากนะครับตอนนี้เราคิดว่าในอนาคต เราสามารถจะนำน้ำสะอาดมาใช้กินกันอย่างสบายๆแล้วก็สองคือพลังงานที่ เป็น แทนฟอสซิลเนี่ย ก็จะเป็นพลังงานเช่นพลังงานไฟฟ้านะครับรถ EV หรือพลังงานแสงอาทิตย์จะมาทดแทนสิ่งเหล่านี้ได้ ซึ่งแน่นอนครับทำให้ชีวิตพวกเราดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามทุกอย่างต้องเกิดจากการร่วมมือ ร่วมใจของทุกหน่วยงานครับ ก็คงมีเท่านี้ครับ
กิจกรรมภาพดีวันนี้ภาพรวมเป็นไงบ้างครับกิจกรรมดีๆวันนี้
การรวมวันนี้ดีมากครับ เพราะว่าน้องๆเป็นเด็ก young generation new generation ที่จะมาได้ดู กิจกรรมแล้วก็ได้ เรียนรู้ในสิ่งที่น้องๆอาจจะปล่อยของเสียลงไป แล้วก็ เราต้องมาช่วยกันแก้ไขปัญหาครับ แล้วก็เด็กยุคใหม่เนี่ยครับคือกำลังสำคัญของประเทศชาติ แล้วเด็กยุคใหม่มองเห็นความสำคัญของประเทศชาติ ก็อนาคตประเทศเราจะไปรอดครับ